เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับเฉลิมชัยเครืองาม ท่านประธานครับในกรณีนี้เนี่ยต้องขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ผมก็หาข้อมูลมาแล้วเหมือนกัน ตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะฮะการที่จะให้แก้จากคำว่าบังคับทูลเป็นบังคมทูลเนี่ย ว่าเมื่อส่งไปที่ครม.แล้วเนี่ยครม.เขาจะ มีสิทธิ์ที่จะแก้ได้หรือไม่ มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ผมคิดว่าถ้าบอกว่าครม.เขาจะแก้ให้เนี่ยคนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ได้คือเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งผมพยายามประสานอยู่ตอนนี้ท่านอยู่ในห้องประชุมคณะรัฐมนตรี ผมว่าเราก่อนที่เราจะผ่านเรื่องนี้เนี่ยถ้าทางเลขาครม.บอกว่าแก้ไม่ได้เนี่ยมีวิธีเดียวก็คือเราอาจจะต้องขอ ยกเว้นข้อบังคับบางข้อและย้อนกลับไปแก้ถ้อยคำตรงนี้เพื่อให้เกิดมีความถูกต้องสมบูรณ์ ตรงนี้ถ้าหากว่าผ่านตรงนี้ที่ประชุมวุฒิสภาไปแล้วนี่คือกฎหมายเสร็จแล้วนะฮะแล้วบอกไปให้ครม.แก้เนี่ยใครจะเป็นผู้ยืนยันได้ครับท่านขึ้นยืนยันเดี๋ยวนี้เลยว่าครม.จะแก้ให้ได้ กฎหมายที่ผ่านสภาทั้งสองสภาไปแล้วท่านยืนยันเดี๋ยวนี้ขึ้นลุกขึ้นยืนเลยครับ
ครับ